อ่ะสวัสดีครับ นักเรียนทุกคน นะครับ ตอนนี้เราก็ จะมาทำการเรียนในส่วนของเนื้อหาที่เป็นออนไลน์ซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะ สอนในรูปแบบของการตั้งเฟซกลุ่มนะครับ เฟซกลุ่มเพราะนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ในห้องของเรานะครับก็ขอให้ เข้ามานะครับขอให้เข้ามาในกลุ่มนะครับ ในระดับชั้นของม ห้า นะครับในแต่ละห้อง นะครับในแต่ละห้องแล้วก็เข้ามานะครับคุณครูก็จะโพสต์อัดวิดีโอนี้ครูก็จะโพสต์เข้าไปลงไปในกลุ่มนักเรียนก็สามารถที่จะจด ลงไปในเอกสารการเรียนได้นั้นส่วนในเอกสารการเรียนนั้นคุณครูก็ได้เอาไปไว้ที่ร้านแล้วนะครับขอให้นักเรียนนั้นได้ไปสั่งนะครับเอกสารการเรียน พอนักเรียนดูวิดีโอเสร็จนักเรียนดูวิดีโอนักเรียนก็จดไปด้วยนะครับ จดไปด้วย จดในวิดีโอไปด้วยนะครับ สามารถดูได้ในวิดีโอแล้วก็จดลงไปในเอกสารการเรียน นะครับแล้วพอเปิดเทอมคุณครูจะเรียกตรวจนะครับ เรียกตรวจ เรียกตรวจ ทีละคนนะครับครูจะให้คะแนนในการเข้าเรียนด้วยนะครับ ในการเข้าเรียน นะครับในวิดีโอนั้นเข้าเรียนด้วยว่าเราดูพยายามนักเรียนดูเนื้อหานะครับดูเนื้อหาที่คุณครูโพสต์ลงไปนะครับวิดีโอที่ครูโพสต์ลงไป อย่า ไปลอก จากเอกสารเพื่อนนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่านักเรียนจะไม่เข้าใจในส่วนของเนื้อหาที่เรียนนะครับ จะไม่เข้าใจเลยนะครับนักเรียนพยายามดูวิดีโอ ที่คุณครูโพสต์นะครับคุณครูโพสต์ลงไปนะครับ ไม่ดูวันนี้วันนี้จดไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ค่อยมาดูก็ได้นะครับไม่ได้ดูในคราวเดียวนะครับ ข้อดีของออนไลน์ก็คือนักเรียนสามารถดูได้ทุกเวลานะครับนักเรียนว่างๆนักเรียนไปเล่นนักเรียนก็ค่อยเข้ามาดูก็ได้ค่อยๆจดไปแต่ขอให้นักเรียนนั้นดู นะครับแล้วก็ศึกษาในวิดีโอ ด้วยตนเองอย่าพยายามไปลอกจากเอกสารเพื่อนนะครับเพราะนักเรียนจะไม่เข้าใจอันนี้ครูขอเน้นย้ำเลยนะครับ นะครับในส่วนของที่เราจะเรียนในบทแรกก็คือเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ เออลืมไปแล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็จดลงไปในเอกสารนะครับ ในส่วนของเนื้อหาแรกที่เราจะเรียนก็คือเป็นบทเรื่องของคลื่นกล นะครับคลื่นกล นะคลื่นกลเราจะเรียนอะไรบ้าง ในเนื้อหาของคลื่นนั้นเราก็จะมีเรียนอยู่ นะครับ สามอย่างสามหัวข้อใหญ่ก็คือจะมี ธรรมชาติของคลื่นปริมาณต่างๆของคลื่น นะครับ นะแล้วก็คุณสมบัติของคลื่น เพราะนั้นคุณครูอยากจะสอนตรงนี้เนี่ยวันนี้วันนี้จะสอนเรื่องนี้ นะครับ สอนเรื่องนี้ นะฮะโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรนะครับสรุปสูตรให้ นะครับสรุปสูตรให้ นะครับ คุณครูก็จะสรุปสูตรให้ อ่านี่ก็ดูสูตรได้ อ่าโอเค อ่ะทีแรกเราก็มาดูก่อนคลื่นกลเนี่ยเราจะดูเรื่องอะไรหนึ่งก็คือคลื่นและส่วนประกอบของคลื่นเรามารู้จักคลื่นก่อน คลื่นก็คือเป็นพลังงานรูปหนึ่งก็มีการถ่ายโอนพลังงาน โดยที่ตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยอ่ะคอมเมนต์ ตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย เพราะฉะนั้นคลื่นนั้นก็คือเป็นคลื่นจะต้องมีการอาศัยตัวกลาง นะฮะแต่ตัวกลางนั้นจะไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย นะครับตัวกลางจะอยู่เฉยๆ นะครับจะเป็นตัวที่จะ ทำให้พลังงานนั้นเคลื่อนที่ไปตัวที่ไปก็คือพลังงาน นะครับพลังงานมันจะไปกับคลื่นแต่ตัวกลางมันจะไม่ได้ไปด้วย นะครับ <coughs> นะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาจำแนกคลื่น การจำแนกคลื่นเราก็จะแบ่งเป็นสองลักษณะ นะครับตัวหนึ่งก็คือจำแนกโดยใช้ตัวกลางนะครับตัวแรก อันที่หนึ่งก็คือคลื่นกลคลื่นกลคือคลื่นที่ อาศัยตัวกลาง ในการเคลื่อนที่พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่มีตัวกลางคลื่นเหล่านี้จะไปไม่ได้ จะต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่ ถ้าไม่มีตัวกลางมันจะไปไม่ได้ เพราะนั้นมันก็จะมีตัวกลางในการที่จะพาให้ พลังงานของคลื่นเคลื่อนที่ไปนะครับเคลื่อนที่ไป ถ้าไม่มีตัวกลางมันไปไม่ได้พลังงานของคลื่นก็ไปไม่ได้ เพราะนั้นต้องอาศัยตัวกลางมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยตัวกลางก็มีอะไรครับ คลื่นน้ำคลื่นน้ำนั้นก็จะตัวกลางก็คือน้ำนั่นเองน้ำ นะ นะคลื่นในเส้นเชือกตัวกลางก็คืออะไรครับเชือก เสียงตัวกลางคืออะไรอากาศถูกไหม <laughs> ถ้ามีมีอากาศเสียงก็ไปไม่ได้พลังงานของคลื่นเสียงก็ไปไม่ได้ นะครับอันนี้คือ คลื่นกลคือคลื่นที่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ คลื่นตัวที่สองก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือคลื่นที่ไม่จำเป็นไม่ต้องอาศัยตัวกลาง ไม่อาศัยตัวกลางคือมีตัวกลางฉันก็ไปได้นะครับ ไม่มีตัวกลางฉันก็ไปได้ พวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลางก็มีคลื่นวิทยุอ่าพวกนี้จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพวกนี้นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น การจำแนกคลื่นตัวแรกก็คือจำแนกโดยใช้ตัวกลางตัวแรกก็คือคลื่นกล เป็นคลื่นที่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลาง ตัวที่สองก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางนะครับ ตัวต่อมา การจำแนกตามลักษณะการสั่นของแหล่งตัวกลาง การสั่นของแหล่งตัวกลางก็คือว่า คลื่นตามขวางตัวแรก ก็คือคลื่นตามขวางมีทิศทางการสั่นของตัวกลางในแนวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่นี่ตั้งฉากกัน พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคลื่น มันจะเคลื่อนที่ขึ้น กับลงเท่านั้น แต่ขึ้นตามขวางแต่ว่า ทิศทางการเคลื่อนที่เขาจะไปทางนี้ อันนี้จะเป็นทิศทางการสั่นทิศทางการสั่นเขาจะสั่นขึ้นสั่นลง แต่ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนั้น เขาจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันจะตั้งฉากกัน พวกนี้ ทิศทางการสั่นและการเคลื่อนที่ของคลื่นจะ ตั้งฉากกัน ก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรล่ะคลื่นผิวน้ำคลื่นในเส้นเชือก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดเพราะนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต้องเรียนแยกดีนะครับ มันเป็นคลื่นตามขวาง นะฮะอันนี้ก็จะสั่นขึ้นสั่นลงนะครับสั่นขึ้นสั่นลง ต่อมาก็คือคลื่นตามยาว คลื่นตามยาวก็คือคลื่นที่มีทิศทางการสั่นของตัวกลางอยู่ในแนวขนานพูดง่ายๆก็คือ มันจะสั่นไปในที่นี้สมมุติ ทิศทางการเคลื่อนที่ก็ไปทางนี้ จะขนานกันก็คือมีทิศทางขนานกัน นะก็คือคลื่นเสียงคลื่นในสปริงอันนี้ เราจำแนกทิศทางการสั่นของคลื่นได้แล้วนะครับโอเค นะครับ เพราะนั้นการจำแนกตามลักษณะการสั่นของแหล่งกำเนิดนั้นก็จะแบ่งออกเป็น คลื่นตามขวางกับคลื่นตามยาว นะครับ ตามขวางกับตามยาวนะครับ เรียนก็สามารถที่จะดูได้ นะครับ ดูได้โอเค นะฮะโอเคนะครับ ต่อมา เรามาดูหน้าถัดไปนักเรียนเปิดหน้าถัดไปเลยนะครับค่อยๆไปตามครู นะ นี่เห็นไหมครับตัวอย่างให้เห็นนะ นี่คลื่นมันก็จะมีการสั่นขึ้นและลงอ่าตรงนี้นะครับสั่นขึ้นลงอ่ะ คลื่นเดินทางมาก็เกิดการสั่นขึ้นลง ทิศทางการสั่นก็ไปทางนี้อันนี้คือตามขวางดูรูปต่อไป นะขึ้นแล้วก็ลง อันนี้เหมือนกันไปข้างหน้า ย้อนกลับนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือจำแนกตามทิศทางการสั่นต่อไป จำแนกตามความต่อเนื่องของการสั่นก็จะแบ่งเป็นคลื่นดน คลื่นดนก็จะให้คลื่นออกมาแค่ หนึ่งถึงสอง ลูก คลื่นต่อเนื่องอ่าอันนี้ได้แล้ว นะครับไม่มีอะไรก็จะแบ่งเป็นสามอย่าง โอเค อ่ะมาดู อ่ะลองดูสิ คลื่นใดต่อไปนี้เป็นคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่อ่ะตัวกลางในการเคลื่อนที่มีอะไรบ้างอ่ะคำตอบคืออะไร อันนี้อ่ะก็คือคลื่นเสียงใช้ไหมใช้อันนี้ไม่ไม่จำเป็นนะครับกอไก่คือไหมต่อไปอ่ะก็ตอบข้อสอง อ่ะตอบข้อสอง นะครับต่อไป ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเกี่ยวกับคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวก็คือคลื่นที่ มีทิศทางเดียวแนวเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของคลื่นก็ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองได้แล้ว ข้อสาม ถ้ากระทุ้มน้ำเป็นจังหวะสม่ำเสมอลูกปิงปองที่ลอยอยู่ห่างออกไปจะเคลื่อนที่อย่างไร ไปขึ้นน้ำถูกไหมครับเขาก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับลูกปิงปองก็จะเคลื่อนที่ขึ้น แล้วก็ลงอยู่ที่ตำแหน่งเดิมโดยที่ลูกปิงปองไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยแสดงว่าตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย นั่นเองต่อไปข้อที่สี่ ข้อใดเป็นจริงสำหรับคลื่นผิวน้ำ อะไรเอ่ย หรือภาคของน้ำไม่เคลื่อนที่อันนี้ถูกตาม แสดงว่าพลังงานไม่ได้อันนี้อันนี้พลังงานอันนี้ถูกอันนี้ถูกอ่าแต่อันนี้ผิดพลังงานนี้ไปด้วยนะครับ พลังงานจะไปกับคลื่น นะครับ อันนี้ผิดข้อนี้ก็ตอบผิดไป ผิดนะครับข้อที่หนึ่งผิด ข้อสอง ขณะอะไรขณะที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางอนุภาคของน้ำจะเคลื่อนที่ไปกับที่ใดอันนี้อนุภาคของน้ำ ก็คือตัวกลางจะไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยผิดนะฮะอ่าผิดข้อนี้ผิด อ่าไม่ถูกอนุภาคของน้ำจะไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ ต่อไปเมื่อเกิดคลื่นอนุภาคของน้ำที่เป็นตัวกลางจะเคลื่อนที่ส่วนอัดขยายไม่ถูกอันนี้น้ำมันเป็นคลื่นน้ำก็คือเป็นคลื่นตามขวางนะฮะอันไม่ถูก มันก็จะตอบข้อที่สี่นั่นเอง อ่าตั้งฉาก โอเคต่อไป คลื่นข้อใดจัดเป็นคลื่นตามยาว อ่าคลื่นตามยาว <coughs> คลื่นตามยาวอ่าคลื่นเสียงในอากาศถูก คลื่นในสายกีตาร์อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นคลื่นตามขวางนะครับ คลื่นผิวน้ำคลื่นตามยาวไม่ถูกนะครับ คลื่นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ผิดทั้งสองนะครับ คลื่นอาจจะสปริงนี่ถูกนะครับตามยาวคลื่นอัลตราซาวด์คลื่นอัลตราซาวด์ก็คือคลื่นอะไรครับคลื่นเสียงนั่นเอง คลื่นอัลตราซาวด์ก็คือคลื่นเสียง อ่าอันนี้ถูกนะครับตอบข้อที่สามนั่นเอง ได้แล้วจบแล้วนะครับวันนี้ อ่าอันนี้คือเรารู้จักคลื่นก่อนนะครับ รู้จักคลื่นไปนะ โอเค อ่า อันนี้คือเราพูดถึงตำแหน่งของคลื่นได้ นะครับ <coughs> โอเคนะครับ อ่าเห็นไหมครับเสร็จแล้ว เรียนก็จดลงไปเอกสารก่อนเดี๋ยวครูจะลองระบบก่อนนะครับวันนี้ลองระบบก่อน อ่าเราจะได้ไหมนะครับ อ่าโอเค แล้วก็จดลงบันทึกลงไปในเอกสารนะครับเดี๋ยวข้างหน้าครูจะอัด